ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูชุดยกหางนะครับของ รถไถนาดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ทำจากโครงรุ่งเพชรนะครับ ก็เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะครับ มีเกียร์อยู่ 3 เกียร์นะครับ เกียร์ถอยอีก1เกียร์ เกียร์ว่าง เกียร์1เกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์2นะครับ ก็จะแบ่งเป็นล็อกมีว่าง2เกียร์นะครับ2จุดนะครับ ตอนนี้ก็ จะมาดัดแปลงนะครับ เพื่อไปใช้ใน ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็จะไว้ไป แทกรุ่นมันนะครับ ทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ โดยที่ไม่ต้องฉีดยานะครับ ก็จะมาดูวิธีการติดตั้งขาไก่นะครับ เราก็ต้องทำที่ยึดนะครับ ไว้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเหล็ก 12 มิลนะครับ เจาะรูแล้วก็ฝังบูท เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับสำหรับเพลาตัว 1 นิ้วนะครับ ก็ใช้เป็นเพลาเหล็กแข็งนะครับ สำหรับขาไก่นะครับ ก็มีความยาวด้านยาวจะยาว 30 เซนนะครับ ด้านสั้นก็จะยาว 20 เซนนะครับ ก็จะทำเหมือนโครงอื่นๆที่ทำมานะครับ ก็อยากมาแบ่งปันกันนะครับว่าวิธีการติดตั้งหรือว่าการออกแบบทำแบบไหนในยังไงนะครับ สำหรับคันเกียร์นะครับ ผมจะไว้ระหว่างกลางของ ตัวยึด เพลาบนนะครับ จะอยู่ด้านกลางตรงด้านในนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็นโครงรุ่งเพชรนะครับ เกียร์ก็จะมีการโยกได้เยอะนะครับ ตัวที่จะใส่เกียร์นะครับ เราก็ต้อง ทำที่บังคับเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเกียร์นะครับ แต่วันนี้ก็อยากมาบอกเล่า การทำนะครับ ชุดยกหางนะครับ ยกผานหลังยก เป็นติดกับโครงรุ่งเพชรนะครับ ตัวนี้ ก็ อย่างที่ในคลิปเลยนะครับ ก็ จะติดตั้งวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเพลาเรามีการบิดนะครับ เราก็ต้องเสริม ด้านหลังด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้เลเซอร์ตัดนะครับถ้าเพื่อนมีแก๊สก็เอาแก๊สตัดก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัดนะครับเราก็ไปจ้าง ที่เขามีแก๊สตัดให้ก็ได้นะครับก็ ความยาวของผมก็อย่างที่บอกนะครับด้านสั้นจะ20เซนนะครับ ด้านยาว30เซนนะครับ เราก็จะแต้มไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำผิดพลาดไปนะครับเราต้อง เอาออกมันจะลำบากนะครับถ้าเราเชื่อมแข็งเลยนะครับก็พยายามแต้มไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมใช้ ตู้เชื่อมมิกนะครับ CO2 นะครับ ก็เวลาเชื่อมเหล็กมันก็จะไม่ค่อยดึงนะครับเหมือนลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับด้านล่างก็ทำบูทนะครับ3นิ้วฝังไว้กับตัวคัสซีนะครับ การที่เราทำขาไก่สั้นด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนเราทดนะครับเพราะว่ากระบอกไฮดรอลิกเรา ยืดได้20เซนนะครับ ถ้าเราทำเท่ากันนะครับก็ความสูงก็จะได้ยืดได้แค่20นะครับตัวนี้จะยก ได้สูงมากกว่า20เซนนะครับก็ เป็นการทดนะครับด้านสั้นไว้ล่างนะครับด้านยาวไว้บนนะครับ แล้วความสูงนะครับที่จะ ทำให้หางสูงไม่สูงนะครับก็อยู่ที่แกนกลางด้วยนะครับที่ว่าเราไว้ปรับนะครับ ก็การติดตั้ง ถ้าเราอยากสูงนะครับเราก็ปรับแกนกลางนะครับคำนวณแกนกลางให้ได้นะครับ การตั้งขาไก่ให้ตรงเราก็ต้องใช้ระดับน้ำนะครับมาจับแล้วเราก็เชื่อมนะครับแบบประมาณนี้นะครับ มันจะได้เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ ก็จะติดตั้งไม่ยากนะครับถ้าเรามีมาอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเกษตรกรหรือเพื่อน ที่กำลังจะทำนะครับกำลังออกแบบอยู่นะครับก็ อาจจะ ได้เป็นแนวทางนะครับหรือว่าไปต่อยอดนะครับหรือว่าไปดัดแปลงเพิ่มเติม ให้มีความแข็งแรงหรือว่าสวยงามนะครับวันนี้นะครับ ก็อยากมาแบ่งกันประสบการณ์นะครับตัวนี้เป็นโครงรุ่งเพชรนะครับ กับโครงบางค้านะครับก็ทำใช้เหล็กตัวเดียวกันนะครับแต่ การยึดก็จะ ออกแบบแตกต่างกันไปนะครับเพราะโครงแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ครับก็ พอเราได้ครับระดับที่ตรงแล้วนะครับเราก็จะมา เชื่อมแข็งนะครับแล้วก็ ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้ากับ ตัวที่เราทำบูททำอะไรไว้นะครับ ก็จะไม่ยากนะครับถ้าเรามี ตัวขาไก่ที่ตัดไว้พร้อมแล้วนะครับเราก็จะมาติดตั้งได้ง่ายนะครับ ครับถ้าเราได้เราก็เชื่อม แข็งเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราได้ระดับแล้วนะครับเราก็ต้องแต้มไว้หลายๆจุดก่อนนะครับเพื่อความ ไม่บิดงอนะครับสำหรับ ขาไก่นะครับ ตัวนี้ก็ของผมก็จะใส่สปริงด้วยนะครับสปริงก็ไว้เวลาเรา ไถหรือว่าเราอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่โดยตรงเลยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาล้อเราขึ้นที่สูงนะครับ ผานเราก็จะยกตามไปด้วยถ้าเรามีสปริงยืดหยุ่นนะครับ ก็จะช่วยในการ ทำงานที่สะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้า ทำเสร็จแล้วก็จะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็งาน ถ่าย ทำ รุ่นมันนะครับก็ยังไม่ค่อยมีงานนะเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้นะครับที่ถ่ายคลิป เจ้าของก็ยังไม่เร่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนกำลังตกชุกอยู่นะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การติดตั้งนะครับ ขาไก่นะครับหรือว่าชุดระบบยกผานนะครับโครงรถไถนา เดินตามนะครับมาดัดแปลงเป็นนั่งขับนะครับ ตอนนี้เราก็ฝังบูทนะครับ ด้านเข้ากับตัวรถแล้วเราก็ใส่แขนนะครับตัวนี้แขนผมจะใช้เป็นสลัก1นิ้วนะครับ และบูทที่ติดแขนก็จะเป็น1นิ้วนะครับ ตัวนี้ฐานล้อ1เมตรนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะใส่สลักนะครับส่วนหนังก็จะเป็น ตัวนี้มีรูปรับระดับ3รูนะครับก็ใช้ของรถไถ สีส้มนะครับตัวละ100 กว่าบาทนะครับเราก็มาเชื่อมติด ตัวนี้ก็เป็นลูกหมากตาไก่นะครับ สปริงก็เป็นสปริงคัดท้ายนะครับตัวนี้สามารถปรับตั้งได้นะครับให้ด้านใดสูงต่ำนะครับ แกนกลางนะครับ ก็ใช้ของ รถไถนา นั่งขับนะครับเราก็วัดระยะไปแล้วก็ไปหาซื้อนะครับ ตามร้านอะไหล่รถไถนานะครับก็มีขายเราจะเอากี่นิ้วกี่นิ้วนะครับ ก็ มีขายให้ทุกอย่างนะครับสลักหกขุนตัวนี้ผมใช้หูเหล็ก เป็นหูแหนบของรถอีแตนนะครับมาเจาะรูเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งอยู่นี้ก็จะเป็นของรถไถนะสีส้มนะครับที่ขันอยู่กับตัวถังนะครับ ก็มาดัดแปลงประกบกันแล้วก็เชื่อมติดนะครับ ทำเป็นขาแกนกลางนะครับ ก็จะได้รูปแบบประมาณนี้นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ครับก็ เวลาเรายกนะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ เพราะว่า นะครับ ก็เราก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ แขนกลางเราจะให้ ใบผานหรือใบหัวหมูนะครับ ให้เข้าลึกเข้าตื้นนะครับ ก็อยู่ที่แกนกลางนะครับ จะปรับง่ายกว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปการติดตั้งชุด ขาไก่ชุดยกผานหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะ ใช้กับทำ ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ